สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้พามาชมพลับกรอบสายพันธุ์ฟูยูนะฮะ เป็นพลับกรอบที่ปลูกในประเทศไทยเรานี่แหละนะครับ ที่เชียงใหม่นะครับ ดกมากเลย ดกมากๆเพื่อนๆ เห็นไหมครับ นี่ปลอดสารนะฮะ ไม่ได้ใช้สารแต่อย่างไรนะครับ ดกสุกคาต้นนะฮะ โอ้โห ลูกใหญ่ๆ เนี่ย นี่ประมาณสัก 3 ถึง 4 ลูกกิโลหนึ่งนะฮะ ไม่เกิน 6 ลูกนะฮะ สีส้มนี่ก็คือว่าสุกเกินนะฮะ ช่วงนี้เก็บไม่ทัน <laughs> นะครับ ปลอดสารฮะ ปลอดสารครับผมนะฮะ อันนี้เป็นพลับฟูยูนะฮะ ที่ปลูกในประเทศไทยเรานี่แหละนะครับ เป็นสายพันธุ์ที่ดีที่สุดนะฮะ ของในบรรดาพลับทั้งหมดนะฮะ เห็นไหมฮะ นี่คือสุกแล้วนะฮะ นี่ก็สุกแล้วนะครับ ใช้ถุงกระดาษห่อไว้อย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวเราจะชิมให้เพื่อนๆดูนะฮะ อร่อยมาก กรอบมากครับเพื่อนๆ ต้นนี้อายุมัน 10 ปีแล้วนะฮะ แข็งแรงนะครับ ดกต้องใช้ไม้ค้ำ เพื่อนๆคนไหนสนใจนะฮะ กิ่งพันธุ์พลับกรอบฟูยูเสียบยอดนะฮะ ทักมาแล้วกันเนาะ อร่อยมาก ขอบอกนะฮะ ถ้าเป็นสายพันธุ์อื่นนะฮะ ต้องไปบ่ม นี่เห็นไหม ยังมีมดอยู่เลย แต่สายพันธุ์นี้กินได้เลยนะฮะ ไม่มีฝืด ไม่มีฝาด ไม่มีเส้นใย ไม่มีขมฮะ สวยงามมาก อร่อย อร่อยมากครับผม ทักมาแล้วกันนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจกิ่งพันธุ์ ขอบคุณครับ